สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถ benz s สองแปดศูนย์ เครื่องยนต์ สองจุดแปด w สองสองศูนย์ เกียร์ออโต้ ปี สองพัน ค่ะ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ ได้มูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้านะคะ full option ค่ะ เบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ มี memory นะคะ สาม จุดค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ลายไม้รอบคันนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ได้ประตูดูดอีกต่างหากนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ มีแอร์ตอนหลังค่ะ เป็นระบบดิจิตอลสามารถปรับได้ด้วยนะคะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ ปี สองพัน เครื่องยนต์ สองจุดแปด มีม่านไฟฟ้าหลังด้วยนะคะ รถสภาพสวยมาก ๆ เลยค่ะ คันนี้ full option เลยนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ แต่ว่าลูกค้าต้องดาวน์ หนึ่งแสน บาทนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ ด้านในหรูมาก ๆ เลยนะคะ เบาะหนังสีเทานะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ หายากมาก ๆ นะคะสำหรับรถคันนี้ ราคาไม่แพงเลยค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ออปชั่นเต็มแบบนี้ไปใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านไหนซื้อสดนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ รถ benz s สองแปดศูนย์ เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ w สองสองศูนย์ เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพัน ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ